Burberry ย้อนตำนานประวัติแบรนด์เก่าแก่จากอังกฤษ Burberry เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่จากประเทศอังกฤษ อายุกว่า 160 ปี แบรนด์ Burberry เริ่มต้นขึ้นเมื่อ โทมัส เบอเบอรี่ เด็กฝึกงานในร้านผ้าม่านวัย 21 ปี มีแนวคิดจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง เขาได้คิดค้นรูปแบบผ้าขึ้นมาใหม่ มีคุณสมบัติกันน้ำ และเรียกผ้าชนิดนี้ว่า ผ้ากาบาดีน ที่ทำมาจากผ้าอียิปต์ผสมผสานกับนวัตกรรมสมัยใหม่ จึงได้ผ้าที่มีคุณสมบัติกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยม ทนทานต่ออากาศร้อน อากาศเย็น กันฝน และทนต่อสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยหิมะ ภายหลังนั้น ผ้ากาบาดีนได้รับการจดสิทธิบัตรในปีคศ 1888 และทำให้ Burberry เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก Burberry ขึ้นชื่อในเรื่องของ Trench Coat ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่พิเศษสำหรับการป้องกันผู้สวมใส่จากสภาพอากาศที่แตกต่างกัน ด้วยความท้าทาย ความหลากหลายของกิจกรรมต่างๆ ทำให้ Burberry เป็นผู้สนับสนุนของกิจกรรมกลางแจ้งในหลากหลายประเภท รวมทั้งกิจกรรมพิเศษของเหล่านักสำรวจอาทิ นักสำรวจขั้วโลก ชาวนอร์เวย์ ดร.ฟริตจอฟ แนนเซนเป็นนักสำรวจคนแรกที่นำชุด Burberry กาบาดีนไปขั้วโลกเหนือเมื่อครั้งที่เขาแล่นเรือไปยังอาร์กติกเซอร์เคิลในปีคศ 1937 Burberry ยังเป็นผู้ให้การสนับสนุน เที่ยวบินทำลายสถิติ ครอยดอน สู่เคปทาวน์ในเครื่องบินที่ถูกเรียกกันว่า The Burberry โดยนักบินทั้งสองซึ่งก็คือ เรืออากาศโทอาร์เธอร์ คลาวสตัน และเบ็ตตี้ เคอร์บี้กรีน ทั้งคู่ต่างก็สวมใส่เสื้อผ้าจาก Burberry เสื้อโค้ท Tielocken Coat ที่ออกแบบโดยโทมัส เบอร์เบอรี่ในปีคศ 1912 ได้รับการจดสิทธิบัตร Tielocken Coat คือต้นแบบของ Trench Coat ในปัจจุบัน การออกแบบครั้งแรกของแบรนด์ Burberry ใช้ผ้ากาบาดีในการตัดเย็บ มีการดีไซน์แบบไร้กระดุม มีเพียงแค่สายรัดตัวเสื้อด้านหน้าเท่านั้น นอกจากนี้ Trench Coat ได้รับการนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ของทหารอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ทำให้ Trench Coat เป็นเหมือนภาพลักษณ์และคล้ายกับชุดประจำชาติของอังกฤษในเวลานั้น Trench Coat ที่เปรียบเสมือนหัวใจหลักของแบรนด์ ดังนั้นความใส่ใจในรายละเอียดจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดของแบรนด์ตลอดกาล จากสัญลักษณ์อัศวินขี่ม้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ เมื่อประมาณปีคศ 1901 บริษัท Burberry ได้ทำการจัดแข่งออกแบบสัญลักษณ์ของแบรนด์ขึ้น และผู้ที่ชนะรางวัลนั้นก็คือ สัญลักษณ์รูปอัศวินขี่ม้า โดยการออกแบบมีแรงบันดาลใจมาจากชุดเกราะของอัศวิน เมื่อปีคศ 1999 ทางแบรนด์ Burberry ได้เปลี่ยนโลโก้แบบใหม่ที่ออกแบบโดยผู้อำนวยการศิลป์อย่างฟาเบียนบาลอน ซึ่งเป็นโลโก้ชิ้นสุดท้ายที่มีอัศวินชุดเกราะขี่ม้า และในปีคศ 2018 เหลือเพียงโลโก้ที่มีแค่ตัวอักษรเรียบง่าย โดยการออกแบบของ Peter Saville Burberry เป็นแบรนด์แรกที่มีการถ่ายทอดสดในการแสดงแฟชั่นโชว์ Tweet Walk เป็นครั้งแรก โดย Tweet Walk เป็นระบบที่พัฒนาร่วมกับ Twitter ซึ่งในคอลเลกชัน Spring Summer 2012 จะมีการโพสต์ภาพในแต่ละลุคลงในสื่อออนไลน์ ก่อนจะมีการเดินโชว์จริง และยังเป็นแบรนด์แรกที่จัดให้ผู้ชม สามารถซื้อสินค้าจากคอลเลกชันบนรันเวย์ได้ทันทีหลังจากที่แฟชั่นโชว์จบลง ในปีคศ 2018 Burberry ยกย่องความหลากหลายทางเพศ โดยแบรนด์ได้ออกแบบคอลเลกชันใหม่ The Rainbow Vintage Check เพื่อการบริจาคเงินให้ 3 องค์กรชั้นนำอย่าง The Albert Kennedy Trust The Trevor Project และ ILGA ในเดือนกันยายนปีคศ 2018 Burberry ประกาศจะเลิกใช้ขนสัตว์ในการผลิต และค่อยๆ ทยอยกำจัดผลิตภัณฑ์จากขนสัตว์ที่มีอยู่ใน store ปัจจุบัน Burberry เป็นแฟชั่นเฮาส์หรูหราของอังกฤษ มี store มากกว่า 500 แห่งใน 51 ประเทศทั่วโลก โดยจะมุ่งเน้นให้มีการจัดจำหน่าย trench coat เป็นหลัก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของแบรนด์ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลในแบรนด์เนม อีกทั้งไม่อยากพลาดข่าวสาร หรือเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชม Luxury Lifestyle ได้ก่อนใคร รับรองเลยว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน